ไม่ทันครับคนที่ลำดับห้าไปแล้วครับไปแน่นอนครับห้าสิบสามคะแนนลำดับห้านะครับคุณกฤษดานายกรัฐมนตรีไปแล้ว เรียบร้อย ตกรอบไปแล้วอีกหนึ่งท่านนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับลงมาลำดับที่ห้าขณะนี้เป็นคุณสุรศักดิ์คาราโอเกะที่ห้าสิบหกคะแนนแขวนต่อมต่อมตุ้มตุ้มลุ้นกันต่อไปนะครับคุณกรุงเทพเป็นไงบ้างตอนนี้
ก็เกินเป้าแล้ว
ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะ สามหมวดนะฮะไม่มีพลาดเลยหมวดที่สี่นะฮะจะเป็นอย่างไรเพราะนะครับ เอานะฮะตัวละครตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับ
เบอร์สี่ครับ
เบอร์สี่เพราะว่าอะไรครับ
เล็งไว้จากบ้านแล้วจะเอาเบอร์สี่
เล็งมาจากบ้านแล้วนะฮะง้างมาเลย
ไม่ก็เบอร์สามอ่ะแต่เอาเบอร์สี่ครับ
เอาเบอร์นี้นะฮะผมชอบผมง้างมาแล้วตัวละครตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ เปลี่ยนร่างได้ น้อยหรือมาก
ก็ หลายตัวครับ
อือหือ เพียบเลย
คือตัวที่เปลี่ยนร่างได้เนี่ย
สักกี่ตัวฮะ
ถ้าเด่นขึ้นมาที่ลอยขึ้นมาเลยก็ ตัวที่นึกตัวแรกก็เป็นกีนิว ซึ่งเขาจะมีท่าไม้ตายชื่อว่าเปลี่ยนร่างครับ
ยังไงฮะ
คือเขาแบบเขาบอกเขากางแขนมาอย่างเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนร่างแล้วเขาก็จะสลับร่างกับคนที่เขาเปลี่ยนด้วยอ่ะ
อ่า อือหือ
คือวิญญาณจะสลับร่างกัน แล้วก็แลกร่างกันเลย
ตอนนี้แวบขึ้นมาเลย
ครับแต่ถ้าแบบเปลี่ยนร่างได้ มันมีคำว่าแปลงร่างได้ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันจะ ใช้คำเดียวกับเปลี่ยนร่างได้หรือเปล่าก็คือว่าจะมีตัวละครตัวตัวชื่ออูรอนนะครับ
อ๋อ
เขาจะบอกแปลงร่างแล้วก็กลายเป็น พวกค้างคาวเป็นพวกอะไร พายเรือแปลงเป็นมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยได้ครับ ก็เลยไม่รู้ว่าคำว่าแปลงร่างกับเปลี่ยนร่างได้เนี่ย มันจะ
เป็นความหมายอะไรกันแน่
ความหมายมันจะเหมือนกันหรือเปล่า เปลี่ยนร่างได้ ฟรีเซอร์ก็เปลี่ยนร่างได้ครับ ฟรีเซอร์นี่คือก็ เปลี่ยนได้ สามร่าง เปลี่ยนร่างได้ทั้งสามครั้งเซลล์ก็ได้ครับ
อืม
แต่การเปลี่ยนร่างของเซลล์แต่ละครั้งเนี่ยเขาจะต้องกินมนุษย์แปลง หมายเลขสิบเจ็ด สิบแปดร่างเขาก็จะเปลี่ยนไป มันก็ยังมีหลายตัวขอไว้บอร์ดหน่อยดีกว่า
อ้าวไว้บอร์ดมาเลยนะครับตกลงจะเปลี่ยนหรือจะแปลงก็เลยคิดไปว่ามันก็เยอะไปหมด แต่ต้องต้องดูเองนะฮะ เพิ่มไม่ได้ครับสำหรับข้อมูลอย่างนี้นะฮะ ในใจคุณพงษ์เทพนี่ ตอบได้แน่หรือไม่แน่เหมือนกัน
คือผมอยากตอบเลยนะแต่ว่า
เอาละเชิญต่อเลยครับ
มันจะเสี่ยงไปไงเพราะว่ามันก็ยัง คำว่าเปลี่ยนกับแปลงเนี่ยมันยังคลุมเครืออยู่
อืม เดี๋ยวหลังจากที่จะวิเคราะห์เสร็จหมดเรียบร้อยผมจะถามว่าในใจเหลือสักกี่ตัว
ถ้าใช้คำว่าเปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างได้ใช้คำคำว่าเปลี่ยนอะไรเนี่ยมันจะมีกินิวฟรีเซอร์แล้วก็เซลล์ที่โดดขึ้นมาเลยสามตัว แต่ถ้ามีครับถ้าเปลี่ยนกับแปลงเหมือนกันก็จะมีเพิ่มมาเป็นอูรอนกับปูอานรวมเป็นห้าตัวครับ
แปลว่าในใจขณะนี้ถ้าพูดรวมๆก็มีห้าตัว
มันน่าจะไม่ไม่เกินห้าตัวเนี้ย เปลี่ยนร่างได้
ตอบหรือเปิดต่อ
จอมมารบูก็ใช่
ตอบหรือเปิดต่อ
คงต้องเปิดแล้วมั้งครับเพราะว่ามันเริ่มเยอะขึ้น
อ้าว เขียนไปเขียนมาเยอะขึ้นนะ ตกลงในใจบอกไม่ยอมตอบแล้วนะ
คงต้องเปิดแล้วครับถ้าอย่างนี้
คงต้องเปิดนะฮะเปิดไม่ได้คะแนนเต็มนะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรนะครับ
ขอเปิดเบอร์สองดีกว่าครับ
ขอเปิดนะฮะตกลงเปิดนะฮะการเปิดนี่มันจะหายไปทีละห้า ห้าทีละห้าอย่างนี้นะเปลี่ยนร่างได้แล้วก็ เคย สัมผัสดราก้อนบอล มีกี่ตัวครับ
เคยสัมผัสดราก้อนบอล จอมมารบูตัดทิ้ง ปูอานตัดทิ้งแน่นอน เซลล์ไม่ใช่ ฟรีเซอร์
ถ้าเขาต้องการเป็นที่หนึ่งนะฮะจะต้องตอบในเวลานี้นะครับรับอีกยี่สิบเป็นแปดสิบคะแนนเลยนะครับ ผิดเป็นศูนย์จะเป็นหกสิบ หกสิบจะตกอยู่ในระดับที่สี่ครับ ที่ห้าขณะนี้นะครับคุณสุรศักดิ์ห้าสิบหกคะแนน
จริงๆผมอยากตอบเลยนะแต่ว่ามันก็
อือหื
ก็เสี่ยงอะ
อเสียวทุกหมวด อะไรเอ่ยเสียวทุกหมวด
ความรู้สึกอยากตอบก็สักเจ็ดสิบแล้วอ่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยากตอบ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยากตอบ
เหลือเหลือมันเด่นเด่นลอยมาตัวเดียวเลยหรือยังไง
คือผมอยากตอบกีนิวอ่ะแต่ว่า โอ้ยคิดยากจังเลย
เจ็ดสิบห้า แปดสิบกับหกสิบถ้าผิดเหลือหกสิบเลย หกสิบพอเพียงไหม
ไม่พอครับ
ไม่พอเพราะฉะนั้นห้ามผิด
ก็คือถ้าเกิดว่า พูดถึงว่าเคยสัมผัสดราก้อนบอลเนี่ย ผมจะไล่จากดาวนาแม็กก่อน คือหนึ่งมันจะมีดราก้อนบอลเนี่ยมันจะมีทั้งหมดเจ็ดดาว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีเจ็ดดาวซึ่งลูกแรกเนี่ย ก็จะมี ผู้เฒ่าสูงสุดหรือผู้เฒ่ากูรูครับเป็นคนจับ แล้วก็มีคูริลินจับ แล้วก็จะมี เบจิต้า สองดาวกับห้าดาวเนี่ยจะเป็นซาบอนถืออยู่คนเดียวเลย
ที่ที่กำลังวิเคราะห์อยู่ขณะนี้หมายความว่าอาจจะตอบเลยก็ได้หรือไม่แน่อาจจะเปิดต่อ
ก็มีสิทธิ์ที่จะตอบเลยเหมือนกันแต่เดี๋ยวขอคำนวณนิดนึงก่อน
อ่าเชิญเชิญเชิญ
แล้วก็มีโกฮัง หกดาวไม่มีใครจับ เฉพาะดราก้อนบอลที่อยู่ดาวนาแม็กเนี่ย คนที่แปลงร่างได้เปลี่ยนร่างได้เนี่ย ก็จะมีเบจิต้า มีโกฮัง มีซาบอน ส่วนถ้าเกิดของโลกเนี่ยก็ต้องต้องไล่ไล่ดูครับ
เขากำลังไล่ดูนะฮะสรุปดูเผื่อไม่แน่เขาจะตอบนะครับ
คือลูกหนึ่งดาวคนที่ได้สัมผัสเนี่ย ก็จะเริ่มตั้งแต่ มีปีลาฟ มีโกคู ถ้าสองดาวก็จะมี บูม่าบูม่าจับสองดาวกับห้าดาว บูม่าได้จับสี่ดาวเหมือนกัน ถ้าพูดถึงคนที่เปลี่ยนร่างได้นี่ก็มี มีโกมีชาวไซย่าห้าคนทั้งทั้ง ทั้งไม่เคยจับ
ตอนนี้เท่าที่วิเคราะห์ถือว่า ไล่พอสมควร
ก็
ผมถามต่อยืนยันตอบแน่นอนใช่ไหม
ต้องเปิดแล้วครับ
หรือไม่แน่ อ๋อ
ต้องเปิดครับ
อ๋อต้องเปิดแล้วอืม
แต่ต้องต้องตีกรอบก่อนว่ามันน่าจะอยู่กี่
เพราะฉะนั้นต้องถามให้รู้ว่าลำดับการเชียร์จะเป็นอย่างไรเพราะว่า ฟังดูขนาดนี้อาจจะหลายตัว
ใช่ครับ
เปลี่ยนเป็นไม่ตอบแล้ว ถ้าตอบก็ยี่สิบถ้าเปิดอีกทีหนึ่งสิบห้าสูงสุดจะเป็นเจ็ดสิบห้า
เพราะว่าครับ อย่างน้อยๆตรงนี้ อย่างน้อยๆตรงที่ผมเขียนมาเนี่ย มันมีตัวที่น่าจะตอบได้ที่ เป็นไปได้เลยและคุณสมบัติเยอะพออย่างน้อยสามตัวแล้ว
อ่ะ มีอะไรบ้างครับที่ว่าน่าจะใช่
คือมีสามตัวที่ที่เล็งว่าน่าจะใช่ก็คือมีโกคูตัวพระเอกของเรื่องเลย
อืม อืม
แล้วก็มีตัวโกฮัง
อืม
แล้วก็ตัวเบจิต้าครับ
อืมในใจมีสามตัว
คือถ้าแบ่งอัตราส่วนคือสามตัวนี้มันออกได้ทุกตัวเลย แต่ถ้าผมจะเลือกผมอยากเลือกเบจิต้า
ในขณะนี้
เพราะว่าผมชอบตัวนี้มาก
อ่า เราจะเลือกหรือจะเปิดต่อ
ก็ เบอร์สามอีกทีแล้วกัน
อ้าวเป็นเปิดแล้วนะครับ
เบอร์สามอีกทีแล้วกันไม่เสี่ยงแล้วกัน
ตกลงเปิดนะครับ คือในหมดแต่ละหมวดนะฮะมันมีมีการที่จะเกิดเหตุต่างๆได้เยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นการที่จะตัดสินใจนี่ก็ อยู่ที่ว่าตัดสินใจถูกหรือผิดเลยนะฮะอันนี้มาเป็นเปิดนะครับเพราะฉะนั้นขอเปิดนะครับในใจขณะนี้มีกี่ตัวอยู่ในใจครับ
ก็ถ้าเปิดอันนี้ดีไม่ดีก็ตอบเลยครับเบจิต้าแน่นอน
ตอนนี้หนึ่งหนึ่งตัวนี้อยากตอบเหลือเกินนะฮะเอานะครับเปิดเพิ่มเติมนะครับ
ก็ ตอบครับ
เคยสัมผัสดราก้อนบอลนะครับเปลี่ยนร่างได้แล้วก็ เลวตั้งแต่ต้นจนตาย ช่วยไหมครับ ช่วยไหมครับ
มัน ตั้งแต่ต้นจนตาย ถ้าถ้าเกิดว่า ตั้งแต่ต้นจนตายก็ต้องตัดตัวพระเอกโกคูทิ้งก่อน
ตอนนี้เหลือกี่ตัวแล้วครับ
ตัดโกฮังทิ้ง ตัดอูรอนทิ้ง เบจิต้าตอนจบมันไม่ตายก็ต้องตัดทิ้งแล้ว
ตอนนี้ถ้าตอบถูกนะครับสิบห้าคะแนนนะครับรวมหกสิบนะครับ เจ็ดสิบห้าครับ
เหลือซาบอนตัวเดียวอะครับแต่ว่ามันไม่น่าจะเป็นคุณสมบัติอะครับถ้าถ้ามองมองมองดูแล้วอะ เพราะว่าตัวนี้มัน โดยโดยความรู้สึกผมว่ามันยังไม่ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ที่จะมาเป็นคุณสมบัตินะครับแต่มันก็ตอบได้นะครับตัวเนี้ย
แปลว่า
ตอบก็ได้ครับ คือตัวที่จะตอบเนี่ยเป็นตัวที่ผม ไม่อยากตอบเลยอ่ะมันมันไม่น่าจะเป็นคำตอบได้อะแต่ว่าคุณสมบัติเท่าที่ดูสามอันเนี้ยคือมันใช่กับตัวเนี้ยตัวเดียวเลยอ่ะ
ตกลงตอบนะฮะ เราจะเปลี่ยนอีก
ไม่เปลี่ยนแล้วครับ
ไม่เปลี่ยนนะครับตอบนะครับว่า
ซาบอนครับ
ไม่อยากตอบเลยนะครับแต่ตอบมาแล้วนะครับสาบอนนะครับคำตอบนะครับ คำตอบนะครับ คำตอบนะครับ แล้วก็ ถูกต้องนะครับ ลงไปเลย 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 พอกันเลย พอกันเลย มันเครียดนะครับท่านผู้ชม คุณไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น ดูโน่นสิพระจันทร์ ดูโน่นสิพระอาทิตย์ เป็นไงตัวเอง โอ้โหไม่รู้หรอกว่าเกิดขึ้นอะไรมาเนี่ย สุดยอดเลย มาครับยินดีด้วยนะครับคุณพงษ์เทพนะครับ ว่า สุดยอดครับ และในที่สุดนะครับเขาก็ได้ไปอีกนะฮะตรงนี้นะครับคะแนนขณะนี้รวมเป็นเจ็ดสิบห้าคะแนน โอ้ ทางด้านนี้ครับ คุณไม่รู้หรอกนะฮะว่ามันบีบคั้นขนาดไหนนะครับนี่ขนาดเป็นเรื่องราวของการ์ตูนนะครับแต่ว่าการ์ตูนนี่มีคติมีเรื่องราวที่สอนนะฮะให้ต่อสู้ให้มีการตัดสินใจนะฮะให้มีเหตุต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับและขณะนี้นะครับดราก้อนบอลนะครับคุณพงเทพนะครับ ตามโพลนี่นะออกมาเป็นลำดับที่ห้าแต่ว่าขณะนี้นะครับขึ้นมาเป็นลำดับที่สองแล้วครับ มาถึงตรงนี้นะฮะหลายๆคนที่ดูแล้วอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาก็ได้แต่มันเกิดเหตุขึ้นมาตรงนี้คุณพงเทพอยากจะพูดว่าอะไรครับ มันคือยังไงทำไมผมถึง
โอ้ย โอ้ย
อยากจะบอกว่า
ก็ทำได้แล้วครับ
ผมทำได้แล้วครับ วันนี้ ครอบครัวมาด้วยเนี่ยเนี่ยจะได้เห็นเลยนะเนี่ยครอบครัวที่อยู่ใกล้ๆกันเลย อยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าอะไร
โอ้ย
มันเรื่องธรรมดา นะ ไม่เป็นไรก็ให้สิ่งเป็นสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นภาพอธิบายกันแล้วกันนะฮะโอ้เฉลยไม่เฉลยเลยมัวแต่ชื่นชมยินดีฮะกับคุณกรุงเทพดูที่เหลือหน่อยเอามางั้นหลบนิดนึงถ้าเป็นหมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขหนึ่งช่วยไหมครับไม่เคยคืนชีพด้วยดราก้อนบอล
ไม่ช่วย
ไม่ช่วยนะฮะอันที่ห้าครับ ผมยาวไม่ใช่ชาวโลกโอ้โห บอกไม่ช่วยนะฮะงั้นสามจุดนี้นะครับออกมาเป็น ซาบอน
ซาบอน ลูกสมุนคนสนิทของฟรีเซอร์ มีหน้าที่เก็บรวบรวมดราก้อนบอลบนดาวนาแม็กมาให้กับฟรีเซอร์ เพื่อทำให้ความปรารถนาของฟรีเซอร์เป็นจริง จุดเด่นของตัวละครตัวนี้ นอกเหนือจากผมที่ยาวแล้วก็คือ สามารถเปลี่ยนร่างได้ ซึ่งทำให้เขามีพลังร้ายกาจมากขึ้นด้วย และจากคุณสมบัติที่ว่า เปลี่ยนร่างได้ จะมีตัวละครที่มีความสามารถพิเศษ สามารถเปลี่ยนร่างเพื่อเพิ่มพลังได้มากมายถึง สิบสาม ตัวทีเดียว แต่เมื่อรวมกับเลวตั้งแต่ต้นจนตาย จะเหลือตัวละครเพียง ห้า ตัวเท่านั้น ซึ่งเมื่อรวมกับผมยาวไม่ใช่ชาวโลก จะเหลือเพียง สอง ตัว คือซาบอนและราดิช และเมื่อรวมกับเคยสัมผัสดราก้อนบอลจะเหลือซาบอนเพียงตัวเดียวเท่านั้น
ก็ ที่เล่นครั้งนี้เราร้องไห้นี่ก็มันก็แบบมันอาจจะเป็นเพราะว่า ความกดดันด้วยมั้งครับเพราะว่าแบบคนที่มาเชียร์ผมก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็แบบ ไหนว่าจะมีเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ อยากจะฝากบอกที่บ้านกับญาติๆหรือคนที่มาเชียร์ผมก็ ก็ ดีใจนะครับที่มาก็กดดันผมดีครับ <laughs> ก็ทำให้ผมรู้สึกว่าผมต้องพยายามขึ้นอะไรเงี้ยผมก็ไม่อยากทำให้แบบทุกคนแบบมาเชียร์แล้วผิดหวังแล้วครับ ครับก็คือหลังจากเล่นการแข่งขันครั้งนี้จบลงก็ ก็รู้สึกดีใจนะที่แบบเราสามารถทำทำคะแนนได้อยู่อันดับสองอะไรเงี้ย คือก็ คือณเวลานั้นเนี่ยคือจะมาเอาแปดสิบมันมันไม่ได้ครับเพราะว่ามันก็ยังมีหลายตัว พอเปิดมาป้ายสุดท้ายปุ๊บ มันก็เหลือแค่เจ็ดสิบห้าแล้วณเวลานั้นอ่ะมันคือแบบ มันเหมือนกับว่ามันจะต้องตอบอะเพราะว่าถ้าเจ็ดสิบห้าเนี่ยเหลือเจ็ดสิบแล้วมันก็น่าจะ ก้ำกึ่งนะครับก็เลยคิดว่าเจ็ดสิบห้าเนี่ยก็น่าจะพอได้อะ เริ่มจากสามวีเนี่ยคือ
ผมรู้สึกว่าผมมั่นใจมากคือแบบน่าจะเต็มอยู่แล้วอะเพราะผมก็เล่นซ้อมอยู่แบบบ่อยมากเล่นแทบจะทุกวันเลยดีกว่า เล่นเป็นแบบก่อนนอนก็เล่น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 อะไรเงี้ยเล่นทุกคืนจนรู้สึกว่าจากตัวที่เราไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นว่าจำได้แล้วเราก็หลังจากจำได้เราก็ต้องไปค้นอีกว่าเขาคือใครอะไรเงี้ยในบางครั้งที่มันไม่ได้ปรากฏออกมาเด่นชัด เราก็หาตรงนั้นซึ่งเราก็มั่นใจว่าตรงนี้เราค่อนข้างได้ ส่วนในในเรื่องของคำถามคำตอบเนี่ยเป็นอะไรที่ผมก็ ค่อนข้างแบบ ค่อนข้างกลัวคำถามเหมือนกันว่าจะโดนคำถามอะไรอย่างเงี้ยแต่การเตรียมตัวมาดีทำให้ผมก็มั่นใจในระดับว่าผมสามารถน่าจะเล่นได้อย่างเงี้ยอย่างน้อยๆก็คือแบบ ถ้าดูคำตอบเนี่ยมันก็เราสามารถตัดช้อยได้ตรงนี้เป็นสิ่งที่ โอเคแล้วสำหรับผมสำหรับข้อคำถามคำตอบ ส่วนจิ๊กซอว์คุณสมบัตินี่ก็ผมยังยอมรับว่าผมก็ถือว่าโชคดีที่ยังเปิดสามใบแล้วเจอ เพราะว่าเรื่องตรงนี้ก็ถือว่านอกจากเก่งมันก็ต้องมีเฮงด้วยผมก็ถือว่าผมก็ยังโชคดีที่ เจอตัวที่สำคัญไปเลยเป็นตัวไฮไลท์ที่จะตอบว่าเป็นตัวพิโคโลอะครับ ก็ อยากจะฝากกับคนแข่งที่ยังไม่ได้ขึ้นเวทีแข่งนะครับก็ก็ขอโทษที่ทำเรทไว้สูงนิดนึงถ้าเกิดไม่ได้เข้ารอบก็อย่าว่ากันนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ยังไงก็ จะให้ผมตกรอบก็กอดก่อนเข้าไปแล้วกัน <laughs> อย่าถีบผมลงไปเลย ก็ยังอยากเล่นห้าคนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับก็ยังไงก็ ผมทำดีที่สุดแล้วครับ
สรุปการแข่งขัน Fan of the Year สองพันห้า ขณะนี้ แข่งขันไปแล้ว สิบสาม คน คุณพงเทพ ดราก้อนบอลสามารถทำคะแนนขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ สอง ต่อจากคุณกรันหนังผีได้สำเร็จ การแข่งขันกำลังเข้มข้นขึ้นทุกขณะ แต่ใครที่จะเป็นฝ่ายได้ชัยชนะ ต้องรอลุ้นกันต่อไปสัปดาห์หน้า